อ่ะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยคือช่องดิว WTS เราเนี่ยก็มียอดผู้ติดตามนะครับ ถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยก็จะมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามนะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามคอนเทนต์ของทางช่องดิว WTS มาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่พี่แบบได้ทำตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็ได้ผ่านจุดที่พี่คิดว่า เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับสำหรับพี่นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยก็ถึง 1,000 ซับแล้วนะครับ พี่ก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับ อะไรบางอย่างเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะคอยแจ้งข่าวสารใน community ในทาง YouTube นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อยู่ใน LINE OA แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนอื่นๆเนี่ยที่อาจจะไม่ได้จะสอบหรือว่าจะเตรียมตัวแข่งขันต่างๆเนี่ยก็คอยติดตามกิจกรรมต่างๆในชุมชนหรือ community ทาง YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องของเรานะครับก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์มาให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้ามีfeedback ยังไงหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับ ถ้าพี่ปรับได้พี่ก็จะปรับให้นะครับ หรือถ้าพี่เปลี่ยนแปลงได้พี่ก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงให้นะครับคอนเทนต์ทุกคอนเทนต์เนี่ยล้วนเกิดจากความพยายามนะครับ แล้วก็ความตั้งใจความใส่ใจมากๆนะครับ อยากที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความสุขที่สุดนะครับ แล้วก็ได้สิ่งที่ดูในคลิปเนี่ยให้ได้เนื้อหาให้ได้ความรู้เนี่ยมากที่สุดอยู่แล้วนะครับ พยายามทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ โอเคครับ